สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศ ในเรื่องนี้นะครับ ในบทเรียนนี้มีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะครับไปชมกันครับ วันนี้นะครับคุณครูเอกจะพาไปชมวิดีโอกันนะครับ ในเรื่องของ 2 เรื่องก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย และก็อีกเรื่องนึงคือการแสดงออกทางเพศที่เหมาะสมนะครับ และก็การหลีกเลี่ยงการสัมผัสตัวที่ผิดปกตินะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มานะครับ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับและก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชมนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก่อนนะครับ นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ
ส่งมาส่งมาส่งมา เฮ้ยเป็นไงนะ ได้ไหม เฮ้ยเราได้นะคุณเราชนะไปเหรอ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นไงกันบ้าง ปิดเทอมไปเที่ยวเล่นสนุกที่ไหนกันมาบ้างคะ เอาละจ้าเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาเล่าทีละคน แต่ว่าเรามาเริ่มเรียนวิชาสุขศึกษาเรื่องเพศศึกษากันนะคะ เอ นักเรียนรู้สึกตัวกันไหมคะว่านักเรียนหญิงและนักเรียนชาย เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างชัดเจนขึ้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นในวิชาแรกของการเปิดเทอมวันแรก ครูมีงานให้นักเรียนส่งภายในคาบค่ะ คุณครูจะให้เวลา 30 นาทีเข้าห้องสมุดไปค้นคว้า แล้วจับกลุ่มมาเล่าสรุปสิ่งที่นักเรียนไปค้นคว้ามาได้ ดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ครูขอตั้งหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาการทางเพศ และสุขอนามัยทางเพศสำหรับนักเรียนที่ควรรู้แล้วกันนะคะ
เฮ้ย เราว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่านะ ไม่เห็นต้องมาหาหนังสืออะไรไปสรุปให้ครูฟังเลยอะ เอาน่า ครูให้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวอีก10 นาทีสุดท้าย เราเดินมาห้องสมุดหาอะไรก็ได้ จะไปยากอะไร ก็แค่บอกว่าจากทารกก็เป็นเด็ก โตมาหน่อยก็เดินได้ แล้วก็เข้าเรียน แล้วก็เป็นวัยรุ่นทำงาน แล้วก็แก่ แค่นี้เอง อ้าว แล้วเรื่องสุขอนามัยล่ะ ปัดโธ่พวกนายไม่อาบน้ำกันหรือยังไง ก็อาบน้ำฟอกสบู่ทุกวันแค่นี้เอง เอ๊ะวันนี้เรามี card fighting มาด้วย แม่เราเพิ่งซื้อให้เมื่อวานน่ะ มาเล่นกันเถอะ เฮ้ย เป็นไงนาย
เป็นไง
เฮ้ยของเราได้
เป็นยังไงบ้าง คงได้อะไรมาเล่าให้ครูฟังเยอะเลย อ่ะเคน กลุ่มเคนมีกี่คนคะ ออกมาเป็นกลุ่มแรกเลยละกัน
นายนั่นแหละนายเอาไปพูดเลย
นายแหละ นายแหละ
คือว่า จากทารกก็กลายเป็นเด็ก แล้ว
หยุดก่อนค่ะ นี่กลุ่มของเคนไม่ได้ไปค้นคว้าข้อมูลมาใช่ไหม และมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ครูจะให้เวลาอีก1 วันพรุ่งนี้มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย พร้อมกลุ่มของใบเฟิร์น แต่ว่าตอนนี้ครูจะทำโทษกลุ่มของนักเรียน เนื่องจากไม่ปฏิบัติตามงานที่ครูมอบหมายให้
ไม่น่าเลย
นายนั่นแหละ
นายแหละ
นายแหละ นายอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย พรุ่งนี้จะเอาอะไรไปพูดอ่ะ ถามพ่อแม่จะรู้ไหมนะ แล้วมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้เนี่ย โอ้
ไม่ต้องตกใจ พี่ชื่อแรบบิทเป็นกระต่ายจากหนังสือสุขศึกษา จะมาช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษาให้กับเคนเอง วัยแรกรุ่น คือเด็กอายุประมาณ 10 ปีขึ้นไป มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อปรับตัวให้พร้อมเข้าสู่วัยรุ่น เด็กวัยน้องๆเนี่ย จะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษเลยละเช่น การเปลี่ยนแปลงของเพศชาย
ครับ
ผิวหนวดมีขนขึ้นที่รักแร้หน้าอกและอวัยวะเพศ มีเสียงแหบ มีส่วนสูงเพิ่มขึ้นแขนขายาวขึ้น
อ๋อครับผม
มือและเท้ายาวขึ้น
ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับระบายที่เรื่อยๆเลยผมยังให้คะแนนแต่บางคน
จนบางทีทำให้เรารู้สึกเก้งก้างออกจากบ้านของก็มักจะทำตกหล่นบ่อยๆเพราะการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศยังไม่ตามกัน
มาแต่วาดผาไประบายที่เลยที่ให้คะแนนยาครับ ขอบคุณครับ
อาการแบบนี้เป็นกันทุกคนครับ แต่จะแสดงออกช้าเร็วมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของน้องๆแต่ละคน และในการเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กหญิง จะเร็วกว่าเด็กชายเล็กน้อย มีขนขึ้นที่หัวหน่าว หน้าอก และสะโพกขยายขนาดขึ้น ส่วนการพัฒนาการทางเพศของเด็กผู้ชาย และเด็กผู้หญิงจะแตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนเพศชาย และฮอร์โมนเพศหญิง เด็กผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น อัณฑะจะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศชายหลายชนิด ที่สำคัญคือเทสโทสเตอโรนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นชาย ส่วนเด็กผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น รังไข่จะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหลายชนิด แต่ที่สำคัญคือเอสโตรเจนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นหญิง อวัยวะเพศชาย เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากภายนอก คือองคชาตและลูกอัณฑะ ส่วนของเด็กหญิงค่อนข้างจะเร้นลับ ถึงแม้จะเห็นได้จากภายนอกคือหัวหน่าวและแคมใหญ่เท่านั้น แต่อวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์จริง ๆ อยู่ภายในร่างกายคือ ช่องคลอด มดลูก ท่อนำไข่ และรังไข่ครับ อาบน้ำทุกครั้งควรล้างอวัยวะเพศด้วยน้ำและสบู่ทุกวัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง และไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
ก็แค่อาบน้ำฟอกสบู่ก็น่าจะโอเคแล้วนะ
โดยเด็กชายทำความสะอาดโดยรูดหนังหุ้มปลายองคชาตขึ้นมา ให้ส่วนหัวอวัยวะเพศโผล่ตรงนี้จะมีสารข้นเหลวหรือขี้เปียกติดอยู่ จึงต้องทำความสะอาดล้างให้หมด และจากนั้นซับให้แห้ง สำหรับเด็กหญิง หลังทำความสะอาดล้างแล้ว ให้ใช้ผ้าสะอาดอ่อนนุ่มซับให้แห้ง ระวังอย่าเช็ดแรงเกินไป จะเกิดเป็นแผลได้ และหลังจากการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ ก็ควรล้างทำความสะอาดทุกครั้ง ในเด็กหญิงให้ทำความสะอาดจากอวัยวะเพศไปถึงทางทวารหนัก เพื่อไม่ให้เชื้อโรคจากทวารหนักติดต่อมายังช่องคลอดส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศหญิง
ควรสวมเสื้อผ้าที่ไม่มีกลิ่นอับชื้น สวมกางเกงชั้นในให้ขนาดพอดี ไม่คับแน่นจนเกินไป และไม่ใช้ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ปะปนกับผู้อื่น หากเพื่อนๆเกิดความสงสัย หรือเกิดสิ่งผิดปกติกับอวัยวะเพศ ควรปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูครับ จบการรายงานแล้วครับ
ส่งมาส่งมาส่งมา
นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ ทีนี้เรามา ทำความเข้าใจกันต่อนะครับ ในเรื่องของ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการแสดงออกทางเพศที่เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะทำให้นักเรียนได้ดูวิดีโอ 2 เรื่องเลยนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้ใช้ในการเรียนการสอน 2 สัปดาห์นะครับ
อุ๊ย นี่แน่
เฮ้ย
นี่เธอมาทำฉันทำไมอ่ะ
หยุดหยุดเกิดอะไรขึ้นทำไมส้มกับเพื่อนลุกถึงร้องไห้อ่ะพวกเธอแกล้งเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปล่านะครับครูผมไม่ได้ทำนะครับ ใช่ค่ะ พวกนี้แกล้งเพื่อนหนู โดยเฉพาะพลูโต เขากำลังแอบจับก้นปุ๊กลุกค่ะ
นี่พวกเธอแกล้งเพื่อนผู้หญิงเกินความเหมาะสมแล้วนะเนี่ยขอโทษเพื่อนแล้วไปวิ่งรอบสนามฟุตบอล5รอบเดี๋ยวนี้เลยไป
ขอโทษครับ
ครูรู้เรื่องที่พวกเธอแกล้งส้มและปุ๊กลุกแล้วนะ นี่ถ้าใบเฟิร์นไม่เห็นซะก่อน พวกเธอก็คงจะแกล้งเพื่อนกันไปใหญ่ นี่ไม่นับแกล้งเพื่อนลับหลังครูอีกใช่ไหม นักเรียนทุกคนคะ นักเรียนเป็นเพื่อนกันเล่นกันพอสนุกสนาน แต่การที่คิดจะแกล้งเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง แกล้งให้เสียใจ แกล้งให้ร้องไห้ แกล้งให้ตกใจ หรือแกล้งเพื่อหวังที่จะเห็นเพื่อนเป็นตัวตลก นักเรียนลองคิดในทางกลับกันบ้างว่า ถ้ามีคนอื่นมาแกล้งเราแบบนี้ เราจะรู้สึกยังไง ก็คงจะไม่ชอบใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าแกล้งเพื่อนกันอีกนะคะ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายมักจะชอบเล่นอะไรกันรุนแรง แล้วก็เห็นเพศหญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ เวลาแกล้งแล้วก็เกิดความสนุก ยิ่งไม่สมควรทำอย่างมากเลย เป็นเด็กผู้ชายควรแสดงพฤติกรรมให้เกียรติเด็กผู้หญิงบ้างนะคะ ไหนใครบอกครูได้บ้างว่าการแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตัวเองนั้นมีอะไรบ้าง
นี่
อย่างนี้นี่เองอ่ะ คุณครูครับ เราควรแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทยครับ เช่นการไหว้ แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน การแต่งกายตามกาลเทศะและวัย ไม่พูดจาหยาบคาย เรื่องเพศเป็นเรื่องส่วนตัว การรักนวลสงวนตัวของเพื่อนนักเรียนหญิง ห้ามไม่ให้ใครมาจับของสงวนหรือว่าอวัยวะเพศของเรา ห้ามจับหน้าอก และอย่าให้ใครมาแตะต้องร่างกายส่วนอื่นๆ ที่จะนำไปสู่การล่วงเกินทางเพศ การหยอกล้อเล่นกัน หรือการทักทายกับเพื่อนผู้ชาย แม้ว่าจะสนิทกัน ก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมนี้ เพราะการไม่ระวังอาจนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ครับ และต้องไม่สัมผัสร่างกายโดยมีเจตนาล่วงเกินทางเพศครับ
เก่งมากจ้ะเคน เอาล่ะนักเรียนทุกคนพอเข้าใจแล้วนะว่า ควรแสดงออกพฤติกรรมทางเพศอย่างไรให้เหมาะสม
คุณครู
นะครับก็ ได้เรื่องแล้วนะครับในเรื่องของการ ทางเพศที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้คุณครูเอกก็ จะมอบงานก่อนนะครับ นี่คือชิ้นงานที่ 4 นะครับในเรื่องของการปฏิบัติตนในการดูแลสุขอนามัยทางเพศนะครับ ว่าเมื่อนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมแล้วควรปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกอันนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ดูวิดีโอแล้ว นะครับเดี๋ยวคุณครูเอกก็จะมาสอนอีกนิดหนึ่งนะครับ นะครับ การปฏิบัติตนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับทางด้านร่างกายนะครับ ก็ ให้นักเรียนนะครับอาบน้ำรักษาความสะอาดร่างกายให้สะอาดทุกวันนะครับทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งที่อาบน้ำหรือขับถ่าย สวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่าง รับประทานอาหารออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ มีความผิดปกติกับอวัยวะเพศให้รีบบอกผู้ปกครองทันทีนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับหากมีประจำเดือนควรดูแลรักษาความสะอาดบริเวณนั้นเป็นพิเศษนะครับ ส่วนการปฏิบัติตนทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ วัยนี้ก็ยังเป็นวัยที่ร่าเริงแจ่มใสนะครับแล้วก็จะมีการ เริ่มเปลี่ยนแปลงทางเพศดังนั้นบางครั้งก็จะวิตกกังวลนะครับก็ต้องอะไรบ้าง 1. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะครับ 2. ไม่วิตกกังวลในการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย 3. ไม่หมกมุ่นเรื่องเพศจนเกินไป 4. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อไปด้านสังคมนะครับหรือด้านการคบเพื่อนนะครับก็รู้จักคบเพื่อนที่ดีไม่ทดลองเกี่ยวกับเรื่องเพศไม่เลียนแบบเรื่องเพศจากสื่อนะครับแล้วก็หากมีปัญหาเรื่องเพศก็ควรขอคำแนะนำจากผู้ปกครอง นะครับเพื่อให้ช่วยแก้ไขปัญหา นะครับ นี่ก็คือใบงาน นะครับที่ 4 ส่วนนี้คือใบงานที่ 5 นะครับ นักเรียนได้ดูวิดีโอแล้วดังนั้นคุณครูเอกก็คิดว่านักเรียนพอได้มีความรู้แล้วเขียนนะครับโดยการให้คะแนน จะแบ่งออกเป็นใบงานละ10คะแนนนะครับโดย5คะแนนมาจากเนื้อหา เขียนถูกต้องสวยงามไม่เละเทะ ไม่สกปรกเขียนถูกต้องตามเนื้อหา นะครับเขียนในขอบเขตเนื้อหาที่ถูกต้อง5คะแนน ต่อมาอีก3คะแนนเกิดจากการระบายสีให้สวยงามตกแต่งสวยงามวาดภาพอื่นได้ไหมได้ครับนะครับวาดเลย ส่วนอีก2คะแนนจะมาจากการส่งงาน ที่ถูกต้องตามวันและเวลานะครับ ถ้าคนไหนสวยๆอยากจะโชว์เพื่อนไม่ว่าครับส่งลงไปในไลน์ แต่ถ้าหากว่าไม่อยากโชว์ก็เก็บไว้นะครับแล้วก็ส่ง ทุกวันที่นัดนะครับดังนั้นขอความร่วมมือนักเรียนนะครับในเรื่องของการ ตั้งใจทำงาน นะครับตั้งแต่เป็นนักเรียนชั้นป .6 แล้ว ให้ป .5 แล้วนะครับดังนั้นก็ฝากนะครับให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายของคุณครู นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศนะครับ วิดีโอนี้1วิดีโอนะครับใช้การศึกษา 2 สัปดาห์นะครับเพราะมีใบงาน2ใบ นะครับดังนั้นก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย ให้ได้ดีที่สุดนะครับตอนนี้ ต้องให้คะแนนกันทางใบงานดังนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานนะครับ วันนี้ก็ขอ ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ